กระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังห้องรอยัลบอลรูม โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ เขตบางรัก ในการพระราชทานรางวัล Global Leadership Award สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศไทย เป็นการประกาศรางวัลผู้นำระดับโลกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยความร่วมมือของ The Leaders Online ร่วมกับ My Event International และ Maximage Group ภายใต้แนวคิดทุกธุรกิจคือธุรกิจระดับโลก เพื่อยกย่องบุคคลและองค์กรที่โดดเด่นด้านนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ สร้างผลกระทบเชิงบวกทางสังคมรวม ยี่สิบห้า สาขารางวัล ครอบคลุมหลายภาคส่วนเช่น ธุรกิจเทคโนโลยี ความยั่งยืน การดูแลสุขภาพ และการศึกษา การจัดงาน Global Leadership Award สองพันยี่สิบห้า เป็นการประกาศเกียรติคุณระดับนานาชาติ ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด และได้รวบรวมผู้นำผู้ทรงคุณวุฒิระดับนานาชาติประกอบด้วย ซี อี โอ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ผู้บุกเบิกอุตสาหกรรม และผู้กำหนดนโยบายจากมาเลเซีย ไทย สหราชอาณาจักร สิงคโปร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เมียนมา แทนซาเนีย บรูไน และตุรกี มีผู้ได้รับรางวัลจากหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มิสกวันเฮลท์กรุ๊ป บริษัทไทยยานยนต์จำกัด คลาวเซกเอเชีย น็อกซ์เทคโซลูชั่น และบริษัทสุขสยาม ไอคอนสยาม รวมทั้งการมอบรางวัลอันทรงเกียรตินักสังคมสงเคราะห์แห่งปี และนักสังคมสงเคราะห์แห่งชีวิต เพื่อยกย่องบุคคลผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์และผลงานอันยาวนาน ซึ่งสร้างผลกระทบต่ออุตสาหกรรมและชุมชนทั่วโลกได้แก่ ดาโตซัมซูดิน ยูนัส ผู้ก่อตั้งทีจาราโฮลดิ้งส์ลิมิเต็ดจากมาเลเซีย และเซอร์อิกบาล ซาครานี โอ บี อี ประธานของ Hima Investment and Consultancy Limited จากสหราชอาณาจักร ที่ผ่านมาได้จัดงานที่ประเทศมาเลเซีย และในปีหน้าจะจัดงานที่มาลดีฟส์